มาเอ่อทางหน่วยงานดำเนินการยังไง
ก็ตอนนี้ทางอำเภอก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านให้คุณยาย เพราะคุณยายไม่มีบัตรค่ะ พอเพิ่มชื่อแล้วอ่ะ จะต้องไปติดต่อที่ นิคม เพราะพื้นที่ที่ยายอาศัยอยู่เป็นพื้นที่ของนิคมสร้างตนเอง พอเพิ่มชื่อได้แล้วอ่ะ ยายก็จะมี ชื่อในนิคม ซึ่งจะมีได้เอกสารสิทธิ์ในที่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 จะปลูกหลังเนี้ยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการดำเนินการนะคะ ตอนนี้ก็จะมีทางอำเภอแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ประกอบการในพื้นที่ กำลังดำเนินการเร่งอยู่ค่ะ เร่งอยู่ถ้าเกิดว่าเราได้เอกสารสิทธิ์เพิ่มชื่อให้คุณยายแล้วอ่ะ ก็จะดำเนินการสร้างบ้านให้คุณยายได้เลยค่ะ
แล้วจะเสร็จเมื่อไหร่
จะเสร็จไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ค่ะ
ที่ตัดติดขัดนี้ติดขัดยังไง
ติดขัดเรื่องเอกสารสิทธิ์คุณยาย ในในพื้นที่ที่ที่คุณยายอาศัยอยู่อะค่ะ มันเป็นพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองค่ะ
แล้ว เพื่อความสบายใจตอนเนี้ย ขั้นตอนไม่ว่าจะแบบบ้านอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็แบบบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ทางอำเภอค่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ประสานผู้ใหญ่ใจดี อ่าแล้วก็ ทางอบต.หน้าพระลานค่ะ ก็ประสานกันเพื่อจะ เร่งให้ เสร็จ โดยเร็วที่สุดค่ะ
ที่มีเรื่องราวที่มันมี ร้องกันบอกกล่าวในเฟซผมอยากจะให้ทุกคนสบายใจว่า เรื่องทั้งหมดแล้ว ทางอำเภอทางท้องถิ่นคืออบต.ทางผู้ใหญ่บ้านทางผู้ใหญ่ใจดีทุกคนประสานเรื่องทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนเรื่องที่จะทำให้ ได้มาซึ่งที่ดินถูกต้องที่สุด นะครับขอให้ทุกคนสบายใจได้ ในเรื่องพวกนี้เพราะทุกคนไม่นิ่งดูดายภายในสองอาทิตย์เนี่ยจะมีรูปร่างถ้ามิฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาหินไป ปรับก่อนให้รู้ว่ามีการเคลื่อนไหว นะครับคุณป้าแต่ก็จะได้มีความเห็นคืบหน้าแต่จริงๆแล้วมันเป็นขั้นตอนตามระเบียบวิธีการของการที่จะสร้างบ้านให้เพราะว่าอยู่มาไม่ค่อยถูกต้องขอให้ทุกหน่วยงานสบายใจ นะครับในเรื่องนี้เพราะว่าที่ผมไล่มาทั้งนายอำเภอมาเองผมลงไปดูเองผู้ใหญ่ลงไปดูเอง นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีก็รับรู้รับเห็นแล้วว่าเราจะปลูกบ้านให้คนที่ด้อยโอกาสในหมู่เรานะครับขอบคุณมากครับ